หลายคนคงคิดว่าพิธีกรรมบวงสรวงเพื่อความเป็นสิริมงคลคงมีแต่ในกองถ่ายหนังถ่ายละครในบ้านเราเท่านั้น เพราะคนไทยมักมีความเชื่อที่ผูกติดอยู่กับสิ่งที่มองไม่เห็น ทั้งกลัวและเกรงในฤทธานุภาพ ซึ่งไม่น่าจะพบเห็นอะไรทำนองนี้ในกองถ่ายภาพยนตร์ของประเทศโลกที่หนึ่งเป็นแน่แท้ แต่ใครเลยจะรู้ว่าแฟรนไชส์ภาพยนตร์ที่แทบจะเปลี่ยนวงการหนังสยองขวัญไปตลอดกาลอย่าง The Conjuring กลับต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่มองไม่เห็นที่คอยรบกวนไม่ให้การถ่ายทำเป็นไปอย่างราบรื่น จนกระทั่งทีมงานต้องเอาบาทหลวงมาทำพิธีสวดอธิษฐานเพื่อความเป็นสิริมงคล แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นการรับรองว่าจะไม่มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นในก่อน ระหว่าง และหลังการถ่ายทำต่อไปนี้คือเรื่องราวสุดแปลกที่เกิดขึ้นเบื้องหลังการถ่ายทำ The Conjuring ที่บรรดาทีมงานและนักแสดงต่างเคยประสบพบเจอกันมา เป็นที่ทราบกันดีว่า The Conjuring ไม่เหมือนหนังสยองขวัญทั่วๆไปที่สร้างผีหรือปีศาจขึ้นมาเพื่อทำให้มนุษย์หวาดกลัว แฟนๆ จะรู้กันดีว่าจักรวาลที่สร้างโดยผู้กำกับคิวทองอย่างเจมส์วานนำเรื่องราวมาจากเหตุการณ์การคุกคามของวิญญาณที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ และยังมีคนที่ชื่อว่าเอ็ดและลอเรนวอร์เรนเข้าไปช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนจากการคุกคามของวิญญาณให้รอดออกมาได้ ทั้งคนเขียนบทผู้กำกับและโปรดิวเซอร์ของ The Conjuring นับตั้งแต่ภาคแรกรวมถึงหนังเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้อง จะขอให้ลอเรนวอร์เรนเป็นที่ปรึกษาในทุกครั้งไป ตั้งแต่ขั้นเริ่มเขียนบทจนถึงปิดกล้องทำให้หนังมีความสมจริง ที่เล่นเอาคนดูผวาไปตามๆกัน แต่น่าเสียดายที่เอ็ดวอร์เรนจากโลกนี้ไปตั้งแต่ปี สองพันหก จึงไม่มีโอกาสได้เห็นหนังที่กล่าวถึงการทำงานของเขาและภรรยาเป็นเส้นเรื่องหลักแม้ว่าจะพลาดโอกาสนั้น แต่เชื่อหรือไม่ว่าในตอนที่เอ็ดวอร์เรนยังมีชีวิตอยู่ เขาเคยเปรยกับโทนี่ เดโรซากรัน ว่าถ้าหากมีการสร้างหนังจอเงินสักเรื่องที่เป็นเรื่องแรก และเรื่องนั้นพูดถึงการทำงานของเขาและภรรยาแล้วล่ะก็ มันต้องเป็นคดีของครอบครัวเพอรอนเป็นอันดับแรก เกือบสิบปีผ่านไป ซึ่งโทนี่เองก็ลืมเหตุการณ์ในวันนั้นไปแล้ว จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาก็ถูกผู้กำกับคลื่นลูกใหม่อย่างเจมส์วาน ดึงเข้าไปเป็นคนเขียนบทในโปรเจกต์ The Conjuring ภาคแรก ซึ่งเจมส์เองก็แสดงเจตจำนงอันแน่วแน่ว่า เขาต้องการสร้างหนังที่นำมาจากเรื่องจริงในคดีของครอบครัวเพอร์รอน แม้ว่าก่อนหน้านั้นจะมีภาพยนตร์หลายเรื่องที่กล่าวถึงคดีเหนือธรรมชาติ ซึ่งนำเค้าโครงเรื่องมาจากเรื่องจริงที่สองสามีภรรยานักล่าผีเข้าไปให้ความช่วยเหลือ อย่างเหตุการณ์ The Amityville Haunting ที่ถูกสร้างเป็นภาพยนตร์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ก็ไม่มีครั้งใดเลยที่จะกล่าวถึงบทบาทของทั้งคู่ให้เด่นชัดขึ้นมา ซึ่งในกรณีของครอบครัวเพอร์รอนก็มีความสำคัญและส่งผลกระทบกับเอ็ดและลอเรนวอร์เรนค่อนข้างมาก เช่นเดียวกันกับเมื่อนำเรื่องราวของครอบครัวเพอร์รอนมาสร้างเป็นภาพยนตร์ มันก็ส่งผลในแง่มุมต่างๆ ต่อทั้งทีมงานและนักแสดงรวมไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องกับกองถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยเช่นกัน มันไม่ได้เป็นเพียงภาพจำลองของเหตุการณ์เหนือธรรมชาติที่เคยเกิดขึ้นจริง และมันกำลังออกสู่สายตาสาธารณชนแต่เพียงเท่านั้น แต่ในก่อน ระหว่างและหลังการถ่ายทำก็ดูเหมือนว่าการนำเหตุการณ์เหล่านี้มาเปิดเผยในรูปแบบความบันเทิง มันก็มีอะไรบางอย่างที่ไม่น่าบันเทิงแถมออกมาด้วย วีรา ฟามิกา คือนักแสดงที่มารับบทลอเรน วอร์เรน ในขณะที่ลอเรน วอร์เรนตัวจริงสามารถติดต่อกับโลกวิญญาณผ่านทางญาณวิถีเพื่อหาคำอธิบายที่อยู่เบื้องหลังปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติต่างๆ แต่วีราไม่ได้มีความสามารถดังเช่นบทบาทที่เธอได้รับเลย แต่ถึงแบบนั้นก็ยังมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นกับเธอในขณะถ่ายทำ The Conjuring วีราพบว่าตนเองมักตื่นขึ้นในช่วงเวลาประมาณตีสามตีสี่ในทุกวันระหว่างถ่ายทำภาพยนตร์คนที่สนใจเรื่องผีสางจะรู้กันดีว่าช่วงเวลาดังกล่าวเป็นที่เรียกขานกันในชื่อ The Witching Hour หรือ The Devil's Hour ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีโอกาสเยอะมากที่จะเกิดปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ โดยอิงกับความเชื่อที่ว่าบรรดาผู้มีอาคม ผี ปีศาจจะทรงพลังที่สุดในช่วงเวลาตีสาม เพราะเส้นแบ่งระหว่างชีวิตและความตาย สิ่งทางกายภาพและสิ่งเหนือธรรมชาติในช่วงเวลานี้จะเบาบางมาก และมีการเหลื่อมซ้อนกันมากที่สุด ในภาคแรกของ The Conjuring ที่กล่าวถึงครอบครัวเพอร์รอนและแม่มด ก็ปรากฏว่าช่วงเวลาที่แม่มดสังเวยชีวิตเกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันนี้เอง ทำให้นักแสดงผู้รับบทลอเรน วอร์เรนรู้สึกใจคอไม่ดี ที่ต้องมาเจอเรื่องที่หาเหตุผลไม่ได้อย่างนี้ จนเธอรู้สึกว่ามันอาจมีเส้นเชื่อมบางอย่างระหว่างเธอและโลกวิญญาณก็เป็นได้ วีราจึงตัดสินใจเล่าให้ผู้กำกับฟังเพื่อคลายกังวลบ้าง ภายหลังเธอก็ยอมรับว่าแม้ในตอนที่ The Conjuring ภาคแรกปิดกล้องไปพักใหญ่ เธอก็ยังสะดุ้งตื่นในเวลานั้นอยู่เหมือนเดิม ในตอนที่วีราฟามิกาตัดสินใจรับบทในหนังเรื่องนี้เมื่อหลายปีที่แล้ว เธอก็ต้องเตรียมตัวเพื่อที่จะทำความรู้จักกับลอเรนวอร์เรนตัวจริงให้ดีๆ นั่นก็เพื่อการแสดงที่สมจริงที่สุด แต่ใครจะรู้ว่าวีราเองก็ไม่ได้มั่นใจนักว่าตัวเองจะเหมาะสมกับบทบาทนี้หรือไม่ ความกังวลนี้ทำให้เธอต้องต่อสายไปหาเจมส์วานเพื่ออัปเดตว่าเธอกำลังค้นคว้าเกี่ยวกับลอเรนวอร์เรนไปถึงไหนแล้ว และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องแปลกเรื่องแรกที่เกิดขึ้นกับชีวิตเธอ วีราเล่าว่าตั้งแต่ที่เธอตัดสินใจรับบทนี้ มันก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นหลายอย่าง เรื่องแรกที่เจอคือวันที่เธอกำลังทำ research เกี่ยวกับชีวิตและผลงานของลอเรนวอร์เรนอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ เธอก็พบว่าตัวเองไม่เหมือนกับลอเรนเลย จึงทำให้ไม่มั่นใจจนกระทั่งปิดจอคอมแล้วยกหูโทรศัพท์โทรหาเจมส์วาน ทั้งคู่คุยกันหลายเรื่อง รวมไปถึงเรื่องที่ว่าเจมส์ยืนยันกับวีราว่าแพทริกวิลสันจะมารับบทคู่กับเธอ วีราจึงเบาใจ ซึ่งทำให้บทสนทนายุติลงเพียงเท่านั้น แต่หลังจากที่วางโทรศัพท์ลง วีราจึงกดเปิดจอคอมพิวเตอร์ขึ้นอีกครั้ง แต่ก็ต้องเสียวว่าเมื่อมีรอยกรงเล็บสามแนว พาดเฉียงหน้าจอจากมุมบนขวาจรดมุมล่างซ้าย ขณะถ่ายทำกันไปได้พักใหญ่ เธอก็เจอเข้ากับรอยข่วนสามรอยอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่บนคอมพิวเตอร์หรือมือถือ แต่มันกลับเป็นที่ต้นขาของเธอในขณะที่เธอตื่นขึ้นมา วีราพบว่ารอยที่เจอในจอคอมมันหนากว่ารอยบนต้นขา ซึ่งมันหมายความว่าอะไรบางอย่างที่รบกวนเธออยู่ มันไม่ใช่เพียงหนึ่ง แต่อาจมีถึงสอง ถ้าพูดถึงรอยข่วนที่ต้นขาของวีรา ก็ต้องพูดถึงรอยช้ำตามร่างกายของโจอี้คิง ซึ่งรับบทเป็นคริสติน ซึ่งเป็นหนึ่งในลูกๆของครอบครัวเพอรอน โดยที่เมื่อถ่ายทำเสร็จไปเพียงสองสัปดาห์ โจอี้ก็พบว่าตามเนื้อตัวของตนเองเต็มไปด้วยรอยช้ำม่วง ซึ่งอธิบายไม่ได้ว่าเธอได้มันมาได้ยังไง เรื่องนี้แพทริกวิลสันผู้รับบทเอ็ดวอร์เรนก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าทางกองถ่ายเข้มงวดมากกับการที่จะให้เด็กไปทำอะไรโลดโผนหรือเอาเด็กคนใดมาแสดงในฉากที่รุนแรงแทนที่นักแสดงตัวจริง ซึ่งเขาก็ยืนยันว่าโจอี้ไม่ได้เข้าฉากที่รุนแรงใดๆเลย และเจ้าตัวเองก็บอกด้วยว่าทั้งในขณะที่ถ่ายทำและหลังจากปิดกล้องก็ไม่ได้ไปทำอะไรที่จะก่อให้เกิดรอยช้ำตามเนื้อตัวด้วยซ้ำ ยังโชคดีที่โจอี้ไม่ได้เจอกับอะไรที่รุนแรงกว่ารอยช้ำ หากมองหาความเชื่อมโยงในเรื่องของรอยช้ำ ก็อาจจำกันได้ว่ามันจะมีฉากที่แคโรลีน แม่ของคริสติน ซึ่งเป็นสมาชิกของบ้านเพอรอน ตื่นมาด้วยรอยฟกช้ำตามร่างกายอยู่หลายวัน วิญญาณร้ายจะสร้างรอยช้ำเพื่อเรียกร้องความสนใจจากมนุษย์ แล้วจะเป็นไปได้หรือไม่ว่ารอยช้ำตามตัวของโจอี้คิงเป็นฝีมือของสิ่งที่มองไม่เห็น เป็นที่รู้กันว่าห้องเก็บวัตถุอาถรรพ์ในบ้านของเอ็ดและลอเรนวอร์เรนคือใจความสำคัญของจักรวาล The Conjuring รวมไปถึงหนังภาคแยกอย่าง Annabelle ซึ่งเป็นเรื่องของตุ๊กตาที่มีปีศาจสิงสู่และใช้เป็นเครื่องมือในการเข้าถึงมนุษย์เพื่อจุดประสงค์ร้ายในหนังภาคแยกของตุ๊กตาเฮี้ยนกล่าวถึงที่มาที่ไปของมันก่อนหน้าที่เรื่องราวของ The Conjuring ภาคแรกจะเริ่มขึ้นเราจะเห็นว่าใน The Conjuring ตุ๊กตาก็เลิกแผลงฤทธิ์และนั่งอย่างสงบอยู่ในตู้กระจกหลังหนึ่งภายในห้องเก็บวัตถุอาถรรพ์ไปแล้วพวกวอร์เรนเก็บสิ่งของต้องคำสาปเหล่านี้ไว้ไม่ใช่เพียงแต่จะเตือนว่าพวกเขาได้เรียนรู้อะไรจากคดีเหล่านั้นหรือว่ามีปีศาจกี่ตนที่เคยเผชิญหน้ามีกี่คนที่เคยช่วยเหลือเอาไว้บ้างแต่จุดประสงค์จริงๆของการเก็บของที่ได้จากคดีเพราะว่ามันเป็นสื่อที่ปีศาจใช้ปีศาจจะเกาะติดอยู่กับวัตถุและแม้ว่าเราจะทำลายวัตถุทิ้งก็ไม่ได้ทำให้ปีศาจหายไปด้วยคนที่มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมชมห้องเก็บวัตถุอาถรรพ์ของพวกวอร์เรนก็มักพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันดูก้ำกึ่งระหว่างพิพิธภัณฑ์กับร้านขายของเก่าเพราะของทุกชิ้นจะถูกเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีและมีการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดแต่สำหรับคนทั่วไปแค่คิดว่ามีอะไรแบบนี้อยู่ในชั้นใต้ดินของบ้านก็อาจทำให้ผวาจนแทบนอนไม่หลับก็เป็นได้ซึ่งในส่วนของการถ่ายทำภาพยนตร์เพื่อให้เกิดความสมจริงที่สุดทางกองถ่ายจึงจำลองห้องเก็บวัตถุอาถรรพ์เอาไว้เสียเองในสตูดิโอทีมงานพยายามทำให้ใกล้เคียงกับของจริงมากที่สุดในทุกรายละเอียดอาจเป็นเพราะความตั้งใจนี้เองที่เป็นสาเหตุให้ของบางชิ้นที่วางอยู่ในห้องจำลองก็ดูเหมือนจะมีชีวิตและมีพฤติกรรมแปลกๆขึ้นมาด้วยเป็นต้นว่าหมูไม้ชิ้นหนึ่งที่ทางกองถ่ายจำลองขึ้นเกิดมีความเฮี้ยนขึ้นมาซะอย่างนั้นหลายคนในกองถ่ายยืนยันว่ามันมักจะย้ายที่ไปเรื่อยๆและมันไม่ใช่ฝีมือของคนหรือสัตว์กระทำอย่างแน่นอนเรื่องนี้ยืนยันโดยโปรดิวเซอร์อย่างร็อบโควันซึ่งไม่เพียงแต่หมูไม้เพียงชิ้นเดียวเท่านั้นมันก็ยังมีของอื่นๆอีกด้วย เนื่องจากทางทีมผู้สร้างจักรวาล The Conjuring เอาใจใส่ในรายละเอียดต่างๆของตัวหนังที่อ้างอิงกับเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นทำให้บางแง่มุมของคดีที่เคยเป็นข้อกังขาในอดีตก็ได้รับการขยายรายละเอียดเพื่อสร้างความยุติธรรมให้กับข้อเท็จจริงเราจะเห็นได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ประกอบกันเป็น The Conjuring จึงดูสมจริงมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นเส้นเรื่องหลักวัตถุพยานอันเป็นสื่อให้กับวิญญาณร้ายภาพของปีศาจและเหตุการณ์เหนือธรรมชาติรวมไปถึงอารมณ์และความรู้สึกของคนจริงๆที่เจอกับเหตุการณ์สยองขวัญที่นักแสดงก็ต้องเข้าใจและถ่ายทอดมันออกมาให้ได้เช่นกันความพยายามเหล่านี้ก็ทำได้อย่างไร้ที่ติในสายตาของผู้ชมขณะที่ทุกคนต่างตื่นเต้นดีใจ ที่สมาชิกครอบครัวเพอร์รอนแวะมาเยี่ยมกองถ่ายซึ่งเซตทุกอย่างไว้พร้อมสำหรับการถ่ายทำในวันนี้แล้ว ซินดี้ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกครอบครัวเพอร์รอนตัวจริงที่เคยประสบกับเหตุการณ์สั่นประสาทในอดีตซึ่งในตอนที่เกิดเรื่องขึ้นเธอยังเด็กอยู่มากแม้ว่าในเวลานี้เธออายุล่วงเข้าสู่วัยกลางคนแต่ซินดี้ก็ถึงกับขวัญกระเจิงเมื่อเห็น production ของแม่มดบัชชิบาเธอเกาะแขนแพทริกวิลสันผู้รับบทเป็นเอ็ดวอร์เรนเสียแน่นด้วยความกลัวปฏิกิริยาของซินดี้อาจดูแปลกประหลาดแต่มันดูราวจะเป็นธรรมชาติของตัวเธอเองที่แม้ว่าเวลาจะล่วงเลยมาหลายสิบปีแล้วก็ไม่ได้ทำให้ความทรงจำเกี่ยวกับแม่มดที่คุกคามครอบครัวเธอเลือนหายไปแม้แต่น้อยและแม้ว่าสมาชิกครอบครัวแต่ละคนจะมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันเกี่ยวกับเรื่องนั้นแต่สำหรับตัวซินดี้เองแม่มดบัตชิบาที่กองถ่ายจำลองขึ้นมามันเหมือนกับภาพจำของแม่มดที่เธอเคยเผชิญหน้าเมื่อตอนเด็กๆ ในตอนที่ครอบครัวเพอร์รอนตัวจริงมาเยี่ยมกองถ่าย The Conjuring ซินดี้ เพอร์รอนบอกกับแชด ไฮเยสผู้ร่วมเขียนบทภาพยนตร์ว่าเธอสังหรณ์ว่าวันนั้นจะเกิดเรื่องร้ายขึ้นไม่กี่ชั่วโมงต่อมาทั้งกองถ่ายถึงกับต้องช็อกไปตามๆกันเมื่อมีโทรศัพท์แจ้งเข้ามาว่าหนึ่งในสมาชิกครอบครัวเพอร์รอนตัวจริงที่ไม่ได้มาเยี่ยมกองถ่ายซึ่งก็คือคุณแม่ของพวกเธอที่มีอายุย่างเข้าสู่วัยชราในตอนนี้ประสบอุบัติเหตุจากการหกล้มทำให้กระดูกสะโพกหักและต้องได้รับการผ่าตัดโดยทันที เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ซินดี้ขวัญผวาจากหุ่นจำลองของแม่มดบัชชิบาเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น ทำให้ครอบครัวเพอร์รอนต้องรีบออกจากสตูดิโอเพื่อไปดูแลแม่ ซินดี้ถึงกับเปรยขึ้นว่ามันอาจเป็นอิทธิฤทธิ์ของแม่มดที่พยายามคุกคามเธอก็เป็นได้ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องบังเอิญหรืออะไรก็ตาม แม่ของพวกเธอคือคนเดียวที่ไม่ได้มาเยี่ยมกองถ่ายในขณะที่ทั้งครอบครัวไม่มีใครอยู่กับแม่เลยนอกจากพ่อ ย้อนกลับไปเมื่อตอนที่ครอบครัวถูกคุกคามจากสิ่งที่มองไม่เห็น แม่ของพวกเธอคือคนที่โดนหนักที่สุดในขณะที่พ่อของพวกเธอบอกว่าสำหรับเขาแล้วก็ยังโชคดีที่เคยมีประสบการณ์ที่ดีอยู่บ้าง ซึ่งแตกต่างจากภรรยาของตนผู้ทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสจนยืนกรานกับเขาว่าทั้งครอบครัวควรย้ายออกจากบ้านหลังนี้ให้เร็วที่สุดแม้ว่าอุบัติเหตุจะไม่ได้เกิดขึ้นในกองถ่าย แต่มันก็ทำให้คนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดหายใจไม่ทั่วท้อง โดยเฉพาะคนที่ได้ยินที่ซินดี้พูดว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นนั่นเอง และถ้าการจองเวรอย่างไม่มีที่สิ้นสุดของบัตชิบา มุ่งเป้าไปที่ผู้เป็นแม่เป็นอันดับแรก บางทีแม่มดตนนี้ก็ยังสามารถส่งสารบางอย่างมายังพวกเขาได้ แม้ว่ามันจะไม่ได้วนเวียนอยู่ใกล้ๆพวกเขาแล้วก็ตาม เอ็ดและลอเรน วอร์เรนเก็บวิดีโอทุกม้วนที่เป็น footage ในขณะที่พวกเขายังทำคดีร่วมกันอยู่ ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาไม่นานนักก่อนที่เอ็ด วอร์เรนจะลาจากโลกนี้ไป footage ดังกล่าวไม่เคยเปิดเผยต่อสาธารณชนมาก่อน แต่ลอเรนเห็นว่าภาพยนตร์เรื่อง The Conjuring เป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกเขาโดยตรง ก็ควรรักษาความถูกต้องและความสมจริงของเหตุการณ์เอาไว้ เธอจึงเอาวิดีโอบางส่วนที่จำเป็นมาให้แชด ไฮเยสผู้ทำหน้าที่เขียนบทภาพยนตร์ดู หากคิดว่า The Conjuring ทำให้เราขวัญผวาจาก Special Effect และ costume ที่สมจริงแล้วล่ะก็ ลองจินตนาการดูว่าอะไรก็ตามที่แชดได้เห็นใน footage ซึ่งเป็นเรื่องราวการเผชิญหน้ากับสิ่งเหนือธรรมชาติ มันทำให้เขารู้สึกว่าเลือดทุกหยดในร่างกายจับตัวแข็งเป็นก้อน แชด ไฮเยสเล่าให้สื่อฟังว่าหนึ่งในวิดีโอของพวกวอร์เรนเผยให้เห็นชายผู้หนึ่งซึ่งมีความรู้เพียงเกรดสามเท่านั้น แต่เขาสามารถพูดภาษาละตินถอยหลังได้อย่างชำนาญ ลองคิดดูว่าในขณะที่คุณยังเรียนอยู่เกรดสามคุณจะท่อง A ถึง Z ถอยหลังได้ไหม ซึ่งชายคนนี้เป็นเกษตรกรที่ทำฟาร์มโคนมในชนบทห่างไกล แน่นอนว่ามันจะไม่มีการเรียนการสอนภาษาละตินไม่ว่าเขาจะเรียนจบ high school ก็ตาม เช่นเดียวกันกับที่ยังคงเป็นปริศนาว่าเขาไปเรียนมาจากไหน และไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่เขาจะท่องภาษาละตินถอยหลังได้ นั่นไม่ใช่ทั้งหมดของวิดีโอ ฉากต่อมาคือการที่ชายผู้นี้ร้องไห้ แต่แทนที่จะเป็นน้ำตาใสๆก็กลับเป็นเลือดสดๆทะลักออกจากตาแทน ลอเรนบอกกับแชทว่ามันไม่ใช่เลือดจริงของเขา แต่เป็นเลือดที่มาจากการสำแดงเดชของวิญญาณที่สิงเขาอยู่ ในขณะเดียวกัน บนผิวของเขาก็ปรากฏรูปไม้กางเขนกลับหัวนูนขึ้นมาบนผิว ราวกับมันเป็นแผลที่เกิดขึ้นจากการโดนเหล็กร้อนๆรูปไม้กางเขนนาบลงบนผิวหนังอย่างนั้น แครี ฮาเยส เป็นหนึ่งในผู้ร่วมเขียนบทภาพยนตร์ ถึงขั้นต้องมาปรับทุกข์กับลอเรน วอร์เรน ในเรื่องที่ว่าเขาอาจกำลังเผชิญเข้ากับเหตุการณ์ประหลาดในบ้านของตัวเอง ซึ่งลอเรนคิดว่ามันน่าจะมีความเกี่ยวโยงกับความเป็นจริงที่ว่าแครีทำงานในกองถ่ายที่อยู่ไกลจากบ้านเขาทั้งวัน เหตุการณ์มันมักเกิดขึ้นในขณะที่แครีไม่อยู่บ้าน ภรรยาของเขาพบว่ามีน้ำประหลาดเกิดขึ้นเป็นหย่อมทั่วบ้านโดยที่ยังหาคำอธิบายไม่ได้ ในตอนแรกแครีคิดว่าเป็นเพราะสุนัขที่แก่แล้ว เขาจึงบอกกับภรรยาว่ามันแก่จนมีปัญหาเรื่องกระเพาะปัสสาวะ และเธอควรเอามันออกไปขับถ่ายให้บ่อยกว่าปกติ แต่ภรรยาบอกกับเขาว่า เธอก็ทำเช่นนั้นบ่อยจนเป็นปกติอยู่แล้ว ปัญหาอยู่ที่ว่าถ้าเป็นน้ำปัสสาวะของสุนัขจริง ทำไมมันถึงไม่มีกลิ่นอะไรเลย แม้ว่าปริมาณมันมากจนต้องใช้ผ้าขนหนูผืนใหญ่มาเช็ดก็ตาม เมื่อฟังจบ ลอเรนจึงอธิบายให้แครีฟังว่าเขากำลังเจอกับเหตุการณ์ poltergeist ที่เกี่ยวข้องกับน้ำซึ่งวิญญาณมักจะแผลงฤทธิ์ในตอนที่ผู้ชายไม่อยู่ และในบ้านเหลือแต่เพียงผู้หญิง เพราะมันเห็นว่า ผู้หญิงที่อยู่บ้านคนเดียวจะดูไร้ทางสู้มากกว่า นี่จึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมบรรดาภรรยาหรือบรรดาพวกแม่ๆมักจะเผชิญหน้ากับเหตุการณ์เหนือธรรมชาติได้บ่อยกว่าผู้ชาย อีกประการหนึ่งคือวิญญาณเหล่านี้มักได้รับพลังที่รุนแรงจากความเกรี้ยวกราดของเด็กวัยรุ่นด้วย มันถึงเป็นคำตอบของคำถามที่ว่าทำไมหยดน้ำเกิดขึ้นทุกครั้งที่แครีทะเลาะกับลูกชายวัยรุ่นของตนเอง เมื่อเข้าใจปรากฏการณ์ก็ทำให้เขาเข้าใจรากเหง้าและจัดการกับปัญหาได้ เช่นเดียวกับแพทริกวิลสันที่บอกว่าบ้านเขาก็ถูกรบกวนโดยอะไรบางอย่างเช่นเดียวกันกับแครีและเขาก็ได้รับคำแนะนำจากลอเรนวอร์เรนในเรื่องนั้นด้วย แต่ดูเหมือนว่าน้ำหนักความกังวลของแพทริกจะหนักไปในแง่ที่ว่ามันอาจเป็นฝีมือของปีศาจ ก่อนที่จะได้เจอกับลอเรน วอร์เรนเป็นการส่วนตัว แครี ฮาเยส กับแชด ฮาเยส พี่ชาย ซึ่งทั้งคู่ร่วมเขียนบทภาพยนตร์ด้วยกัน ก็ปรึกษากับลอเรนเกี่ยวกับเนื้อหาที่เป็นใจความหลักของภาพยนตร์ผ่านทางโทรศัพท์ ซึ่งพวกเขาพบว่าลอเรนเป็นคนที่น่าเหลือเชื่อและมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อข้อเท็จจริงที่ต้องใช้ จึงไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่าเธอได้เปลี่ยนแนวคิดของหนังสยองขวัญไปตลอดกาล เป็นที่ทราบกันดีว่าลอเรนมีประสาทรับรู้ที่เหนือกว่าคนธรรมดาสามัญและเธอก็สามารถสื่อสารกับวิญญาณได้ จึงทำให้การคุยผ่านโทรศัพท์ในบางครั้งต้องหยุดกระทันหัน เมื่อจู่ๆลอเรนก็หลุดโฟกัสจากบทสนทนา ซึ่งมักเกิดขึ้นเมื่อพูดเกี่ยวกับบัตชิบา ลอเรนมักจะขอให้สองพี่น้องทวนคำถามอีกครั้งเพื่อให้แน่ใจ เพราะเธอรู้สึกถึงการรบกวนของพลังงานวิญญาณบางดวงที่ไม่ต้องการให้เธอเปิดเผยข้อมูลของพวกมัน บางครั้งก็ต้องใช้ความพยายามถึง สองสาม รอบกว่าจะผ่านแต่ละคำถามไปได้ คุณอาจคิดว่านั่นเป็นเพราะลอเรนอยู่ในวัยชรา แต่สำหรับคนที่มีไหวพริบเฉียบแหลมอย่างลอเรน วอร์เรนที่กลายมาเป็นที่ปรึกษาหลักให้กับทีมผู้สร้างของจักรวาล Conjuring มันก็ดูจะเป็นความคิดที่งี่เง่าไปหน่อย หากเราละเลยถึงความเป็นไปได้ของบางสิ่งที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต เราไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นกับใคร เกิดอะไร หรือทำไมมันต้องมีอุปสรรคนานับประการเกิดขึ้นในขณะถ่ายทำภาพยนตร์ หากย้อนกลับไปมองสิ่งที่เกิดขึ้นกับวีราตอนที่เธอตอบรับคำเชิญให้เข้าร่วมโปรเจกต์นี้ ก็เป็นที่แน่นอนว่ามันมีสิ่งลึกลับที่เรามองไม่เห็นไม่อยากให้หนังเรื่องนี้สร้างสำเร็จ ถ้ากองถ่ายภาคแรกถูกรบกวนจากอะไรบางอย่างที่อยู่บนความสัมพันธ์ระหว่างเส้นเรื่องของหนังกับเหตุการณ์เหนือธรรมชาติแล้วล่ะก็ลองจินตนาการดูว่าเมื่อเปิดกล้องถ่ายทำภาคสองมันจะทำเอาคนในกองถ่ายประสาทเสียกันขนาดไหน เมื่อ The Conjuring ภาค สอง ถ่ายทำกันที่สตูดิโอหมายเลข สี่ ที่ได้ชื่อว่าหลอนที่สุดในบรรดาสตูดิโอทั้งหมด ภาค สอง ของ The Conjuring เป็นเรื่องของคดีที่พวกวอร์เรนเคยไปทำมา แม้ว่ามันจะไม่เป็นที่กล่าวถึงมาก่อนหน้าเท่าใดนัก แต่บางฉากที่มันดูน่ากลัวซึ่งต้องถ่ายทำกันในสตูดิโออาถรรพ์ก็เพิ่มความไม่สบายใจให้กับทางทีมงาน ฟรานเชส โอคอนเนอร์ จึงออกมาให้สัมภาษณ์ว่า พวกเขาได้เชิญบาทหลวงมาสวดในสตูดิโอก่อนที่จะลงมือถ่ายทำ แต่มันก็ไม่เพียงพอที่จะหยุดยั้งอะไรก็ตามที่อาจเกิดขึ้นได้ ที่แน่ๆ มันมักจะมีเสียงดังโครมครามเหมือนกำลังสร้างอะไรบางอย่างดังก้องอยู่ภายในสตูดิโอแห่งนี้ ทั้งเสียงเจาะสว่าน เสียงค้อนตอก ทั้งที่ไม่มีแคมป์ก่อสร้างอยู่ใกล้ๆ ไม่มีแม้กระทั่งคำสั่งให้สร้างหรือดัดแปลงฉากเพิ่มเติมเสียด้วยซ้ำ และใต้พื้นสตูดิโอก็ไม่มีการเจาะวางท่อหรือไม่มีอะไรวิ่งผ่านเลย เสียงนี้บางครั้งก็ดังขึ้นรบกวนการถ่ายทำจนผู้กำกับต้องสั่งให้หยุดไปพักใหญ่ เรื่องลึกลับพวกนี้ไม่ได้เกิดแค่กับทีมงาน The Conjuring เท่านั้น เมื่อลี วาเนล ผู้เขียนบทและนักแสดงใน The Insidious ปี สองพันสิบ ซึ่งสร้างชื่ออย่างมากให้กับเจมส์วานในฐานะผู้กำกับหนังสยองขวัญยุคใหม่ ได้กลับมาเยี่ยมเพื่อนซี้ที่กองถ่าย The Conjuring สอง จู่ๆ หน้าจอ iPad ของเขาก็เด้งภาพจากหนังเรื่อง Insidious ขึ้นมาเสียอย่างนั้น ซึ่งเขาก็ไม่ได้เก็บมันไว้ทั้งในแล็ปท็อปหรือแท็บเล็ตแต่อย่างใด พอเขาพยายามลบภาพก็ไม่สามารถลบออกจากเครื่องได้ด้วย วันเดียวกันนั้นเอง ขณะที่เจมส์วานกำลังจดจ่ออยู่กับการกำกับหนัง ซึ่งตัวเขาเองก็เปรยขึ้นมาว่า หากตนเองได้ทำงานแล้ว ต่อให้มีผีมาโผล่อยู่ข้างหน้าเขาก็ไม่รู้สึกอย่างแน่นอน เขาพูดติดตลกแต่ก็ต้องหน้าเจื่อนเมื่อแพทริกวิลสันนักแสดงคู่บุญของเขาตั้งแต่เรื่อง Insidious ยื่นมือถือมาให้ดูคลิปอันหนึ่ง ซึ่งมีฉากหลังคุ้นตา คลิปนี้แพทริกถ่ายด้วยมือของเขาเอง ภาพบันทึกในวิดีโอ เผยให้เห็นถึงคืนหนึ่งหลังจากเลิกกองและทุกคนแยกย้ายกันกลับบ้านเกือบหมด คงเหลือแต่ทีมงานไม่กี่คนที่ต้องเก็บงานส่วนที่เหลือให้เสร็จ กล้องถ่ายไปที่ผ้าม่านผืนใหญ่ที่ห้อยจากเพดานจรดพื้น ซึ่งดูเหมือนว่ามันขยับราวกับมีใครมาจับมันเขย่าเล่น ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์จึงพยายามหาตัวการที่เป็นสาเหตุให้ผ้าม่านขยับแบบนั้น แต่ก็พบกับความจริงที่ว่าเครื่องปรับอากาศถูกปิดไว้ตั้งแต่เลิกกอง พัดลมระบายอากาศก็ปิดไปพักใหญ่ ทางเข้าออกก็ปิดสนิทดี จึงเป็นไปไม่ได้เลยที่ลมจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ม่านขยับ ช่างสีของกองจึงเดินไปหลังผ้าม่านดูว่าอาจเป็นฝีมือใครเล่นพิเรนก็เป็นได้ แต่เขาก็พบกับความว่างเปล่า มองดูจากรางก็ไม่มีสัตว์ตัวใดเลยที่จะทำให้มันขยับ ผ้าม่านขยับอยู่นานเป็นนาที และนานพอที่จะทำให้พวกเขาพยายามหาสาเหตุ แต่ก็ยังไม่พบคำตอบจนกระทั่งทุกวันนี้